วันนี้ใช่ไหมคะ ก็วันนี้ค่ะทางทางกรรมาธิการเราได้มีการนัดประชุมกันค่ะ เพื่อสืบสวนสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีของของบุ้งทะลุวังนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการดูแลรักษาพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ค่ะ โดยเราก็เชิญหน่วยงาน ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ เราเราเราเชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ แล้วก็เชิญ โรงพยาบาลราชราชทัณฑ์ทัณฑสถานหญิงกลาง แล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นศูนย์ทนายความค่ะ แล้วก็มูลนิธิ เอฟ ไอ ดี เอช นะคะ แล้วก็ Amnesty International ซึ่งทำทำซึ่งติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะ ก็เป้าหมายจริงๆของการประชุมวันนี้ค่ะ ก็ต้องการจะให้ทางราชทัณฑ์นั่นแหละได้ได้มีโอกาสได้ชี้แจงเนาะ เพื่อที่ว่าจะให้สังคมเนี่ยคลายความสงสัย แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยเพื่อนำไปสู่การสร้างมาตรฐานต่อนักโทษการเมืองคนอื่นๆด้วยที่ยังอยู่ในเรือนจำอะค่ะว่าจะมีวิธีการป้องกันเหตุยังไง เราก็น่าเสียดายที่วันนี้เขาก็ไม่ได้มาเลยนะคะท่านราชทัณฑ์ทั้งทั้งสามหน่วยงานโดยที่อ้างว่าติดภารกิจเกี่ยวกับโครงการราชทัณฑ์ปันสุขอะค่ะ ซึ่งโดยปกติโดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่ไม่ว่างหรือติดงานเนี่ยเขาก็จะมีการส่งตัวแทนมาในกรณีเคสอื่นๆนะคะ แต่กรณีก็คือไม่มีไม่มีตัวแทนมาเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ที่ตั้งข้อสังเกตแล้วกันค่ะว่าเออทำไมถึงถึงไม่มาชี้แจงอะไรเงี้ยค่ะมันติดปัญหาตรงไหนนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคณะกรรมาธิการนะคะในการที่จะมาให้ข้อมูลด้วย เราก็พยายามจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คือในสัปดาห์หน้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ได้จะส่งหนังสือเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งให้มาชี้แจง ถ้าในครั้งนี้ไม่มาเนี่ยค่ะก็ต้องก็ต้องมีการแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งถึงความไม่ให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการค่ะ ครบเลยนะคะ
ได้ครับ